สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับ Honda Lead หนึ่งสองห้า นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่เลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะ ตัวนี้จดทะเบียนนี่จะเป็นสีขาวนะครับ ตอนนี้ราคายังไม่เปิดตัวนะครับ เพราะว่า รถเพิ่งมาถึงนะครับ มาถึงปุ๊บก็เลย รีวิวนะฮะให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ เผื่อมีท่านใดนะฮะที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่นะฮะหรือว่ากำลัง มองหารถใหม่ใช้งานสักคันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนวันนี้แนะนำก็จะเป็น Honda Lead หนึ่งสองห้า ตัวใหม่เลยนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่เลยนะฮะข้างหน้าก็จะเป็นข้างหน้าใหม่เลยนะครับ ถ้าเป็นตัวเก่าก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นแบบชุบโครเมียมนะฮะ ตัวนี้ไฟหน้าใหม่แล้วก็ข้างหน้าก็ใหม่นะครับ แต่ว่าล้อนี่เหมือนเดิมนะฮะข้างหน้า สิบสอง นิ้วนะฮะส่วนข้างหลัง สิบ นิ้วเหมือนเดิมนะครับนี่ฮะ แล้วก็ที่ใหม่ก็จะมีตรงนี้นะครับเนี่ยฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ใส่ป้ายทะเบียนนะปกติจะไม่มีตรงนี้นะฮะแต่ว่าตัวใหม่ก็จะมีเพิ่มตรงนี้นะครับ ส่วนเครื่องยนต์ก็เหมือนเดิมนะฮะสำหรับ Honda Lead หนึ่งสองห้า นะฮะเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี แบบสตาร์ทเงียบนะฮะขับเคลื่อนด้วยสายพาน แล้วก็ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี หนึ่ง ลูกสูบ สี่ วาล์วนะครับ สีขาวก็เป็นเบาะสีน้ำตาลเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็สตาร์ทด้วย smart key นะฮะหรือว่า สตาร์ทด้วยรีโมทนะครับแต่ว่าคอนโซลตรงนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับเนี่ยถ้าเป็นตัว สองพันยี่สิบสี่ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นสีขาวนะฮะแต่ว่าตัว สองพันยี่สิบห้า นี้จะเป็นสีน้ำตาลนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็จะแตกต่างนะครับเพราะว่าถ้าเป็นตัว สองพันยี่สิบสี่ จะมีครึ่งหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็น สีขาวแบบนี้นะฮะตัวที่ เปิด คอนโซลตรงนี้นะฮะแต่ว่าตัวใหม่นี้จะเป็นแบบสีน้ำตาลด้านนะครับเนี่ย ส่วนระบบเรือนไมล์ก็เหมือนเดิมนะฮะก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะฮะแล้วก็จะมีโหมด Idling Stop นะฮะ ตัวนี้ก็เวลาใช้งานก็กดลงนะฮะ เวลาขับไปแล้วก็จอดนิ่งนะฮะประมาณ สาม วินาทีนะฮะเครื่องก็จะดับเองโดยอัตโนมัติ เวลาออกตัวก็บิดคันเร่งนิดเดียวนะฮะเครื่องก็ติดขับต่อไปได้เลยนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวใหม่นะฮะสำหรับ Honda Lead หนึ่งสองห้า ปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะสีขาวนะฮะตัวใหม่เลยนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็ระบายความร้อนด้วยน้ำนะฮะก็จะมีหม้อน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ ล้อหลังนะฮะขนาดยางนี่หนึ่งร้อยสิบนะฮะทับเก้าสิบขอบสิบนิ้วนะฮะ ล้อแม็กสีเทานะฮะตัวนี้ข้างหลังนี่จะเป็นดำนะฮะส่วนข้างหน้าดิสนะครับ เนี่ยที่ใหม่ก็จะมีตรงนี้นะครับ ส่วนไฟท้ายก็เหมือนเดิมนะฮะกันตกก็เหมือนเดิมนะฮะ ยูบอกเหมือนเดิมนะฮะก็ใหญ่มากนะฮะใส่ของได้เยอะมากนะครับ อันนี้รถเพิ่งมาถึงนะครับนี่ฮะกระจกยังไม่ได้ใส่เลยนะครับ สำหรับท่านใดสนใจนะฮะหรือว่าถูกใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ นี่สวยนะครับผมว่าสีขาวนี่สวยนะครับเป็นสีที่ขายดีมากนะครับทั้ง ตัวเก่าแล้วก็ตัวใหม่นี่สีขาวนี่จะขายดีมากนะครับ แต่ว่าข้างหน้าเขาสวยนะครับเนี่ยข้างหน้าตัวใหม่เลยนะครับสำหรับ Honda Lead หนึ่งสองห้า นะครับนี่ฮะ ก็จะมีสีขาวนะครับตัดด้วยสีดำนะครับ ไฟหน้าก็เป็น แอล อี ดี นะฮะส่วนไฟเลี้ยวไฟรีนะฮะนี่ฮะไฟรีก็เป็นไฟรีตัวใหม่นะฮะไฟเลี้ยวจะอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบบคอมไบเบรกนะครับเนี่ย ข้างหน้าก็จะเป็นดิสนะฮะส่วนข้างหลังก็จะเป็นดำนะครับ ขนาดยางนี่เก้าสิบนะฮะทับเก้าสิบขอบสิบสองนิ้วนะครับ สีขาวนี่สวยนะครับแล้วก็ ขายดีมากนะครับ ในส่วนของราคาตัวนี้ก็ยังไม่ ทางร้านยังไม่ได้เปิดราคานะครับเดี๋ยวรอคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะลงราคาให้นะครับวันนี้มารีวิวให้นะครับผมนะ ว่าตัวใหม่เป็นยังไงนะฮะสำหรับ Honda Lead หนึ่งสองห้า นะครับนี่ฮะ อันนี้ข้างหน้านี่เป็นตัวใหม่เลยนะฮะ จากที่ดูก็จะเป็นข้างหน้าแล้วที่ดูใหม่นะส่วนข้างหลังก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับ ก็แตกต่างก็เพิ่มแค่ตรงนี้นิดเดียวนะครับ แล้วก็ตรงคอนโซลตรงนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ แต่ว่าข้างหน้าสวยนะฮะ สีขาวตัดด้วยสีดำนี่สวยมากนะครับ โดยรวมผมว่าข้างหน้าสวยนะ Honda Lead นี่ ขายดีอยู่แล้วนะครับน้องๆหนูๆนี่สนใจเยอะมากนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็น เครื่องสี่วาล์วนะฮะสำหรับเครื่องยนต์หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะฮะหนึ่งลูกสูบสี่วาล์วของ Honda ตอนนี้ก็ขายดีมากนะฮะทั้ง Giorno แล้วก็ Honda Lead นะครับมีมากี่คันนี่ไม่พอขายเลยนะครับ สำหรับท่านใดสนใจหรือว่าถูกใจนะฮะ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ วันนี้มารีวิวให้นะฮะ เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับคันใดที่จะออกรถใหม่นะครับวันนี้แนะนำก็จะเป็น Honda Lead หนึ่งสองห้า ตัวใหม่นะครับสีขาวสวยมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ